ข้างหน้ามี2คนเปิดเข้ามาสกัดอุ้ยโดนไปเรียบร้อยครับ
เอ้า โอ้โห
เรียบร้อยครับ ได้จนได้ครับมงคลทศไกรครับ 1-0
โอ้ฉวยโอกาสเล่นเร็วนะครับแล้วริมเส้นพิรพัฒน์เปิดเข้ามาโอ้โห มาเปิด น้ำหนักทิศทางนี่ป้องกันยากมากนะครับทั้งกองหลังทั้งผู้รักษาประตูครับครับทีมไทย นำแล้วครับ 1-0
เมอเองนะครับ UAE เสียฟรีคิกแล้ว
เฮ้ยผมรักประเทศไทยเฮ้ย
มากครับ เนี่ยครับสกัดมาลอดแล้วมงคลงัดเข้าไปได้ครับโอ้โหแซงซาเลมครับ คือช่วงที่ผ่านมานี่มงคลต้องบอกว่าโดนวิจารณ์เยอะนะครับ
โอ้โหแต่ว่าเปิดดีที่สุดเลยครับเปิดดีจริงๆนะเพราะว่าทั้งผู้รักษาประตูกองหลังจะเล่นยากมากครับ
แต่ว่า นี่ครับแล้วอัดอั้นตันใจครับมาระบายกับกล้องครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับจังหวะนี้ มงคลทศไกรครับอีกครั้งหนึ่งครับที่ทำประตูให้กับ
ยังไงครับเพื่อตีเสมอ ธีรพัฒน์ขึ้นมาตาโอ้ยหลุดมาแล้วครับมาพุทธยิงโอ้โห โอ้โหลูกยาวเขาได้ผลเลยครับ
มาลุกเทคตัวดูครับโดดเทคตัวก่อน
โอ้ทะลุ
ธีรพัฒน์แล้วก็เนี่ยครับเข้าช่องเฉลิมพงศ์กับอดิศรพอดีครับโอ้นี่เขาวิ่งสอดมาเป๊ะเลยครับ
แม่จะชนะอยู่แล้วนะครับทีมไทยโอ้โห มาต้าแล้วก็มงแม่นซะอีก
สโบ88-TH ตื่นเต้นเราใจกับทุกเกมกีฬาไปกับเราสโบ88-TH.net